ทักทายทักทายอ่าบอดี้เล็กเขาใส่ยางอะไรกันนะครับอ่าเคยได้ยินไหมมันมียางหลังเต่ายางหลังเต่าที่เขาเรียกยางหลังเต่าคือต้องเป็นพวกแบบ เอ่อใช้ New Vespa สักสักครึ่ง gen ไปแล้วนะสักประมาณสักห้าปีที่แล้วห้าปีห้าปี up ขึ้นไป ย้อนกลับขึ้นไปครับก็จะรู้ว่ายางหลังเต่ามันหน้าตาเป็นไงนะครับก็จะเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนเหมือนกระดองเต่าเลยนะที่ยางนะผมขึ้นให้ดูนะครับก็ตอนนี้มันลายเส้นมันมีการขายลายเส้นกันเนาะขายขายขายลายยางกันอะไรเงี้ยก็ ไม่รู้ว่าใครซื้อไปแล้วนะครับลายยางลายนี้ แต่ว่าตอนนี้ที่จะมาแนะนำเพราะว่าบอดี้เล็กค่อนข้างหายางยากนะครับ ก็ ที่แนะนำก็มีอยู่สามแบรนด์ สามแบรนด์มีอะไรสามแบรนด์ผมไล่จากราคาขึ้นไปเลยเนาะราคาที่ต่ำที่สุดแล้วก็มากลางแล้วก็ไปสูงนะครับต่ำที่สุดก็จะเป็นดูโรดูโร ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะครับคืออันนี้ออกแบบดอกยางก็จะออกคล้ายวิบากก็คือดอกเยอะนะครับหนาใช้งานดีราคาโอเคเลยนะครับดูโร ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะครับข้ามมาเป็นซีรีส์กลางนะครับก็คือจะเป็น ยูโรกิฟนะครับยูโรกิฟเนี่ยก็แจ้งไปเลยครับว่าใส่รถรุ่นไหนเพราะเขาไม่ได้มีรหัสยางนะครับก็แจ้งไปเลยนะครับราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ยางออกสปอร์ตคือยูโรกิฟเนี่ย ยูเวสป้าทุกทุกรุ่นนะครับที่เขาทำออกมาคือลายเขาเป็นลายเดียวกันหมดแต่แค่ต่างไซส์ยางนะครับก็คืออ่าอย่างบอดี้เล็กเนี่ย ยางหน้าเนี่ยร้อยสิบเจ็ดสิบสิบเอ็ดนะครับยางหลังร้อยยี่สิบเจ็ดสิบสิบนะครับยางหลังหน้ายางกว้างแต่ว่าตัวตัวยางนะครับความสูงเตี้ยนะครับก็อย่างที่เคยบอกครับประมาณนั้นก็จะมีรถรุ่นเดียวของ New Vespa ที่ หลังดันเตี้ยกว่าหน้าแต่ปกติครับถ้าเป็นพวก Sprint จี ที เอส อะไรพวกนี้ยางยางจะยางยางหน้าจะเล็กกว่ายางหลังนะครับอ่าทีนี้ก็อ่าเราข้ามมาสุดท้ายสุดท้ายจะเป็น Pirelli Angel นะครับสุดแล้วก็คือสุดจริงๆเลยราคาเข้าสุดราคาคู่ละ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ไม่ต้องอันนี้การันตีได้ Angel Angel เขาทำทุกซีรีส์ของของ New Vespa ของ New Lambretta ของ Royal Alloy อยู่แล้วเขาทำครบอยู่แล้วราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราคาก็สูงคุณภาพก็ตามราคานะครับ Pirelli รู้อยู่แล้วบอกชื่อก็รู้นะครับดอกยางเยอะ Angel จะลายยางจะคล้ายๆ Rosso นะครับแต่ว่ามันจะมีจุดๆๆๆด้วยคือเหมือนไว้รีดน้ำอะครับสำหรับสำหรับผมนะแล้วก็ข้อเสียอ่าข้อดีข้อดีสิเนาะข้อดีของ Angel คือยางจะขอบเตี้ย เวลาคนเราเปลี่ยน Angel เข้าไปแล้วครับรถจะเตี้ยลงอีก เตี้ยลงรู้สึกจะราวๆครึ่งนิ้วนะประมาณครึ่งนิ้วนะถ้าใช้ Angel นะจะเตี้ยลงคนที่อยากได้เตี้ยแล้วก็ใส่ Angel ไปเตี้ยเลยครับก็เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนใส่ตัวโหลดให้เรียบร้อยใส่โช้คโหลดอะไรเงี้ยก็ใส่ Angel ไปก็เตี้ยเลยนะครับแต่ว่าก็ราคามันก็จะเนาะ weight ราคาดูอะตัวตัวแพงสุดกับตัวถูกสุดเนี่ยมัน weight กันห่างกันก็ราวๆครึ่งหนึ่งเพื่อนๆก็ดู budget เอานะครับว่าเราโอเคตรงไหนอะไรเงี้ยเรื่องอายุการใช้งานก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับไม่ได้ว่ายางแพงกว่าแล้วจะมาใช้งานได้มากกว่าอีกปีนึงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับก็คือมันอยู่ที่การใช้งาน ถ้ายางแพงแล้วเราใช้งานหนักก็หมดเร็วอยู่ดีนะครับมันมันหลายๆปัจจัยอะครับบางทีมียางบงยางบวมบางทีลุยแดดบ้างตากแดดเยอะอะไรอย่างเงี้ยยางปียางบวมก็มีนะครับโอเคก็มาบอกเพื่อนๆเพราะว่าบอดี้เล็กบางคนไม่ค่อยรู้นะครับว่ายางหาซื้อยังไงที่ไหนมียี่ห้ออะไรมีรุ่นอะไรผมก็มาบอกประมาณนี้นะว่าเออแบบสามรุ่นนี้น่าสนใจนะครับก็ไปลองหาหาดูนะครับโอเคคลิปหน้าเจอกัน